บ้านสวนย่าน้อยสวัสดีค่ะสำหรับนะคะใครที่ inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะคะว่าสวนเปิดหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะสวนไม่ได้เปิดนะคะ เป็นสวนปิด แต่ว่าถ้าใครอ่ะอยากจะมาอุดหนุนนะคะ หรือว่าเข้ามาดูนะคะ ต้นไม้ที่ในสวนก็สามารถที่จะโทรเข้ามาก่อน นัดล่วงหน้ามาก่อนได้นะคะ เพราะว่าบางทีกิ๊กจะไม่อยู่เนาะไปส่งของไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยกิ๊กก็มีติดเรียนต่อด้วย แต่ว่าก็จะมีแบบว่าอ่าคนอยู่ที่บ้านอยู่เนาะแต่ว่าขอแบบให้โทรมาสอบถามก่อนนิดนึงเนาะจะได้แบบว่าอยู่ได้คุยแบบแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอุดหนุนนะคะ ผลผลิตในสวนนะคะ หรือสอบถามการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะ โทรมาได้เลยนะคะ โทรมาก่อนเนาะอย่างน้อยก็คือบอกล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันเนาะได้เลยยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ถ้าสนใจในส่วนของต้นพันธุ์นะคะ ก็โทรมาก่อนได้เดี๋ยว เอาเบอร์โทรไว้ให้นะ หรือว่าทัก inbox เข้ามาถามกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ให้ความเอ็นดูบ้านสวนย่าน้อยแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะ ก็กิ๊กก็หวังว่าจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกๆคนอ่าได้ทำตามกันเนาะข้างหลังก็จะเป็นส่วนของแบล็คเบอร์รี่นะคะกำลังติดดอกเต็มเลยเนาะค่ะยังไงก็สอบถามเข้ามาก่อนนะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย